ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้เราต้องปรับการทำกิจกรรมต่างๆ รวมไปถึงการเรียนการสอน ที่ต้องปรับเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบออนไลน์ วันนี้เราก็มีเทคนิคการเรียนออนไลน์มาแนะนำ หนึ่ง การจัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ เริ่มจากการจัดเตรียมอุปกรณ์การเรียนต่างๆ เช่น ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด คอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ต และการจัดเตรียมสถานที่เรียนควรเป็นที่ที่มีแสงสว่างเพียงพอ มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต เป็นที่ที่เงียบสงบ ไม่มีสิ่งอื่นมารบกวน เพราะอาจจะทำให้เราเสียสมาธิได้ สอง มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน ในระหว่างการเรียนออนไลน์ เราควรมีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน หรือเพื่อนๆในห้องเรียน อย่างการตอบคำถามผู้สอน หรือการตั้งคำถามเพื่อไขข้อข้องใจ สาม จดบันทึกระหว่างเรียน ในระหว่างการเรียนออนไลน์ ผู้เรียนควรมีการจดบันทึกเนื้อหา หรือหัวข้อสำคัญต่างๆที่กำลังเรียน การจดบันทึกเนื้อหาจะช่วยทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น และสามารถนำมาไว้ทบทวนในครั้งถัดไปได้ สี่ ทบทวนบทเรียน ในระหว่างการเรียนออนไลน์ อาจจะเกิดปัญหาต่างๆได้ เช่น การฟังไม่ทัน สัญญาณอินเทอร์เน็ตขาดหาย จึงทำให้เราเรียนไม่รู้เรื่อง ดังนั้นเราควรมีการแบ่งเวลาเพื่อทบทวนเนื้อหาก่อนเรียนหรือหลังเรียน การทบทวนเนื้อหาจะช่วยทำให้เราเข้าใจมากยิ่งขึ้น เพียงเท่านี้การเรียนออนไลน์ก็จะมีประสิทธิภาพมากขึ้น และไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ด้วยเทคนิคดังต่อไปนี้ หนึ่ง การจัดเตรียมอุปกรณ์และสถานที่ สอง มีปฏิสัมพันธ์กับผู้สอน สาม จดบันทึกระหว่างเรียน สี่ ทบทวนบทเรียน